เอาละครับมาดูครับเป็นทางเทพศิรินทร์เขี่ยลูกเล่นก่อนนะครับ6 นาทีครับแล้วก็ตัดได้แล้วโก go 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 แล้วดีนะ เดินนะหลอกขอหลอกทีหนึ่งเฮ้ยโอ้โหยังไปได้แล้วก็โต้กลับมา 3-1 เทพศิรินทร์โก เอาแล้วครับแม่ตีเสมอได้แล้วครับ1-1แล้วก็เวียงโก เฉยๆไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ แล้วก็เบียดออกข้างไปลูกนี้และตัดกลับมาไม่ได้เทพศิรินทร์หักข้อกันมากับปีตันกระชากหลุดเข้ามาแล้ว โก งามไส้ และลูกนี้ครับเจ้าแบงค์ครับตัดได้เข้ามาแล้วตรงกลางอิสลามออกมาทางกลับขวาอยู่ในกำลังบางเหลวบางเร็วโก โอ้เอาแล้วเว้ยบางเร็วบางเร็วแฮตทริกไปเลยแฮตทริกไปแล้ว หยุดเวลาหน่อยพ่อ หยุดเวลาหน่อยพ่อ มาอีกโย ชิบหายเปลี่ยนเร็วเปลี่ยนด่วนเปลี่ยนด่วนเปลี่ยนสกอร์ด่วนเร็ว ไอ้บ่าวเนี่ยอะไรกันมาเนี่ย เอ้า โย โอ้โห ออกมาแล้ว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 ก็ โย งานเข้ากูบอกแล้ว โอ้โห เฮ้ย ไม่ลำเพยครับ โอ้เอาแล้วจัดเสียหายอ้าว เรียบ โอ้โห อะไรครับเนี่ยเทพศิรินทร์อะ โอ้โหแล้วก็ เก็บตก โอ้ต้องบอกว่า เหลือเชื่อดราม่าสุดๆครับต้องบอกว่าเป็นทางอิสลามครับพ่ายให้กับโรงเรียนเทพศิรินทร์ไป4-5